หลายเดือนก่อน สิ่งที่เกิดขึ้น ซอมบี้แพร่กระจาย หลายคนถูกกินไส้อย่างทรมาน ทรหด บางคนก็ถูกแพร่เชื้อ และบางคนก็ยังแอบซ่อนๆอยู่ และนี่คือจุดเริ่มต้น Terror Playground ซอมบี้ตอนที่ 1 ตอนแรกชื่อว่า มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บ้านเรือนบ้านช่องถูกพังหมด ซอมบี้แพร่กระจายทำลายตึกไปทั่ว ซอมบี้สายพันธุ์พิเศษที่สามารถแพร่เชื้อได้เลยและพลังมหาศาลกว่า ทำให้ตอนนี้หลายคนก็ต้องหลบๆซ่อนๆ รวมถึงชายคนหนึ่ง คนนั้นก็คือ ผมจะไม่พาไปว่า เมื่อหลายเดือนก่อนเกิดอะไรขึ้น แต่พูดคำเดียว ตอนนี้ ปุ่มบนซ้ายที่เป็นสี่อันนั้น ก็คือสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของเขา เขาเก็บเสบียงอาวุธกระสุนมากมาย แล้วก็ยังมีเบอร์ติดต่อเพื่อนหลายคน ซึ่งตายกันหมดแล้ว แต่บางคนก็อาจจะมีหวัง เขาได้ค้นหาไป และเขาก็ได้เจอกับหอกเล่มหนึ่ง เขาได้ทำการหยิบมีดนั้น จัดวางให้พร้อม แล้ววิ่งเข้าไปสู้กับพวกมัน พวกซอมบี้หวาดกลัวเขา แต่พวกมันก็จะจากแพร่เชื้อ วิ่งเข้ามาหา มีแค่ตัวเดียวนั้น มันเป็นหัวฝูง แต่ละฝูงจะมีหัวเหมือนกัน เหมือนว่าถ้ากำจัดฝูงมันได้ หัวฝูงมันได้ ก็จะกำจัดทุกตัวได้หมดเลย มันได้วิ่งเข้าไป แล้วต่อจากนั้น เขาก็ได้ชุ่มไป แต่เจ้าหนูนี้ เขาได้ทำการไถมัน กระชากมัน แล้วต่อจากนั้นเขาก็ทำ